ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ อยู่ที่งานบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จัดที่ศาลาประชาคมอำเภอปากพนังนะครับ นี่ครับก็ นำเครื่องดื่มนำอะไรมาขายบ้างครับวันนี้
นะคะขออนุญาตนะคะขอบคุณลูกค้านะคะ วันนี้เป็นน้ำชาใบเตยค่ะ มีใส่ท็อปปิ้งด้วยนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็แก้วละ10 บาท
ก็ถูกนะครับเนี่ย
แล้วก็น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้จดจำมาจากหน้าอัยการนะคะมาออกงานนี้แล้วก็มีกะปิปากพนังค่ะ
อ๋อของดีปากพนัง
นะคะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำเต้าหู้
อ๋อนี่ครับ น้ำเต้าหวยนะครับ
ไม่โอนให้ผม25
นี่ครับบรรยากาศ
จะนายไปเรียกไม่ไม่ไปเรียกพุ่มอย่างเดียว คือมันเป็นส่งไปอยู่ไปด้วยพวกเอง
ได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ อันนี้ก็น้ำหลายอย่างนะครับ วันนี้นำมา
ค่ะวันนี้มีนมสดสตรอเบอรี่และน้ำเต้าหู้
อ๋อครับเดี๋ยวพี่สองคนถ่ายคู่หน่อย สวยๆเดี๋ยวแฟนกล้องนะครับมานี่ครับ
บ้านค่ะมาช่วยเด็กข้างบ้าน
โอเคขอบคุณมากครับ
สร้างงานสร้างอาชีพกับสกรนะคะ